มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และถวายแด่พระสงฆ์ที่เข้ารับการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว Is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and the students of MCU, and also to the monks who participate in the training project of Dhammathuta going abroad. From the 21st November 2021 up to the present, humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King's a great protection of the triple gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessings, be esteemed and revered for the kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์โดยเสด็จพระราชกุศล บนหอฉันแห่งนี้หลายคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งเป็นคณะโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 29/2566 นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหาสุรศักดิ์ประจันตเสโนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ ผู้บริหารและบุคลากรของวิไลพระธรรมทูต วันนี้เป็นเจ้าภาพ ประจำวันวันละ 8,000 บาท ระหว่างวันที่ 2 พฤษภาคมถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2516 วันละ 8,000 บาทนะขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายวันนี้นำกล้วยน้ำว้าจำนวน 6 หวีมะม่วงน้ำดอกไม้และ แก้วขมิ้นจำนวน 24 กิโลกรัม มาถวายพระสงฆ์ คณะที่สามเป็นคณะของนายสุชยาสิริธัญพร รองผู้อำนวยการกองวิชาการ เป็นเจ้าภาพถวายมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองจำนวน 25 กิโลกรัม คณะที่สี่เป็นคณะของนายประเมศผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ถาปนัดขุนภักดี วันนี้ มาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน999 บาท คณะที่ห้าเป็นคณะของคุณสุระหงหวังแสงอรุณจากเมืองฮิวสตันประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้ทำบุญคล้ายวันเกิดบริจาคปัจจัยเป็นค่า ภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท Today we have many group of the supporters who come to support us with the lunch, comprising the first group is the groups of the training projects of Dhammaduta going abroad, led by class 29, led by Assistant Professor Dr. Pramaha Surasak Pachan Teseno, the Vice Rector for Foreign Affairs and his staff. Today donate 8,000 baht to provide the lunch for us every day. 800,000 baht every day between the 2nd of May up to the 6th of June 2023. The second group is the group of lay disciples of Wat Dhammakaya. Today have brought the bananas and also mangoes to us, 24 kilograms of mangoes to us. This is the second group. The third group is the group of Vice Director of Academics Division, Mr. Suchaya Siti Thanyaporn, today have brought the mango, 25 kilogram of mango to us. The first group is the group of Kun Mr. Pramet and Assistant Professor Dr. Thapanat Kunpakdi today donate 999 baht to provide the lunch for us. And the fifth group is the group of Kun Surahong Wang Seng Arun from Houston, USA, on the special occasion of her birthday, today donate 10,000 baht to provide the lunch for us. Now, mostly we already concentrate our mind to give the blessing to them all for being happiness, happy, prosperous, peaceful, successful in their daily routine together. เอาเดี๋ยวรับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีนะ สงฆ์จะให้พรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย
เอ
วิ
วัจันตุสัพพะโร
เวนะ
วินาศตุมานเตบวัน
วันตรายโย
โยนสุขี
สุขี
เทียคายุ
โก ภ
ภวสัพเพ ติโย วิ
ชะ
ชันตุสัพพะโร โค วิ
นาส
สตุมานเตบ
วา
วันตรายโย
สุขี
เทียคายุโกภวสัม
ปิ
ติโย วิวัจจันตุสัม
ปโร
โค วินาศตุมาน
เต
ภ
ภ
วันตวันตราย
สุ
สุขี เทียคัน
โกภ
ภวะอภิวันทนัน
เส
เล
ริ
สะเล จังวน
ตาป
ปัจจายโน จัน
ตาร
ธรรมา วัฏันติอา
อายุ
ยุวันโน สุขัง ภาลังโส อันตลาน
โต
สุขิโต วิรุณโห ปุน
สา
สเน อโร โก สุขิ
โต
โห อิสา สัมเป หิ
ยาติ
ปิโส อันตลานโด สุขิ
โต
วิรุณโห ปุนตัน
สา
สเน อโร โก สุขิ
โต
โห อิสา สัมเพ หิ
ยา
ติปิโส อันตลานโด สุขิ
โต
วิรุณโห ปุน
สา
สเน อโร โก สุขิโต โห อิสา สัมเพ หิยานเตเพียงภวตุ
สัพพมัง
พลังรังคันตุสัม
พะเท
วัตันสัพพ
พุท
ธานุภาเวนัสตัน
โส
เพียงภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
พลังรักขันตุสัพพเทวตันสัพพธัมมานุภา
เว
นัสตา โส เตภวัน
เตมภ
วตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนัสตา โส ติภวันตุเต
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา